สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมาตามแนวทางของเลขจุดธูปของพ่อยันเด้อค่ะพี่น้อง จุดธูปพ่อยันเพิ่นจะจุดธูปอยู่บ้านคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮานะคะ งวดประจำวันที่ 2 มกราคม 68 เด้อค่ะพี่น้อง ใส่ปีใหม่ค่ะพี่น้อง เป็นวันศีล 14 ค่ำนะคะ วันศีล 14 ค่ำนะคะ มื้อนี้ก็เลยจะทำพิธีขออยู่บ้านนำปู่เฮียนปู่ซานเฮานี่ล่ะค่ะ อยู่ฮ้านพระของเฮานี่ล่ะค่ะ อยู่ฮ้านพระของ อยู่ในบ้านของแอดและก็ของพ่อยันเด้อค่ะพี่น้อง พ่อยันก็กำลังสิทำพิธีเป็นฮ้านพระน้อยๆนะคะ แต่เฮา <coughs> เฮ็ดมาแต่ใดเท่าใดค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยจุดมาก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพิ่งจะหลุดงวดหว่างหั้น แต่ว่าเลขมักจะออกย้อนหลังเด้อค่ะพี่น้อง คือ 21 128 มาออกย้อนหลังอีกเด้อค่ะพี่น้อง 128 นะคะ ผู้ใดเบิ่ง ผู้ใดได้ติดตามมาตลอดก็จะเห็นธูปที่เฮาขอนี่ล่ะค่ะ พ่อยันกำลังจุดเด้อค่ะพี่น้อง พ่อยันกำลังจุดขอนะคะ ก็เป็นฮ้านพระน้อยๆนี่แหละค่ะพี่น้อง ของเฮาเป็นฮ้านพระที่เฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดให้นะคะ นี่ค่ะ งวดหว่างหนึ่งหั้นนะคะ บ่เข้านะคะ หว่างหนึ่งหั้นหลุดอยู่ค่ะ แต่บ่รู้ว่าจะมาออกงวดนี้บ่นะคะ แต่เก่าเพิ่นจะมาออกงวดนี้ เพิ่นบ่ออกงวดนั่น เพิ่นอาจจะมาออกย้อนหลังเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ ยังอยู่อยู่ค่ะ ยังอยู่อยู่นะคะ 698 หรือว่า 690 มันเป็นปัญหาอยู่ค่ะ งวดหว่างหั้นนะคะ แต่บ่ออกนะคะ บ่รู้ว่าจะมางวดนี้บ่ แต่เก่าจะย้อนหลังเด้อค่ะพี่น้อง แต่เก่ามักจะออกย้อนหลัง ไปเอากระเป๋านั่นข่อยขึ้นมาให้แหน่ตา นี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะคะ ลุ้นกัน แม่นกระเป๋าอันเฮ็ดอีหยังนั่นล่ะ กำลังไหม้ลงมาลงมาแล้วค่ะ วันศีลน้อยบ่ได้ขอ ตามปกติเพิ่นก็จะขอแต่วันศีลแรกนะคะ จะขอวันศีลแรก ซุเทื่อจะบ่ถ่ายให้เห็นตอนเพิ่นจุดนะคะ มีแต่ถ่ายตอนเพิ่นจุดแล้ว เจ้าก็อย่าฟ้าวลงไปเด้อ <coughs> งวดนี้จะให้ลุ้นไปพร้อมๆ กันค่ะ ลุ้นไปพร้อมๆ กันเลย 698 หรือว่า 6 บ่รู้ว่ามันเป็นอีหยังกันแน่ 6 ตัวที่สามนะคะ ยังอยู่เด้อค่ะ อาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง อาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้ เพราะว่ามันเคยเป็นแบบนั้น 128 หรือว่า 821 ก็มาออก 21 ย้อนหลังเด้อค่ะพี่น้อง เลขพ่อยันกับเลขปู่ขาวมักจะเป็นแบบนั้นเด้อค่ะ กำลังออกมาแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ๋อ พี่น้องว่าตัวใด ตัวแรกเป็นตัวใดน้อ เอา ตัวแรกสงสัยเป็น 4 บ่ค่ะ เพื่อนๆ หรือว่าพี่น้องว่าเป็น 4 บ่ค่ะ ตัวแรกเป็น 4 บ่พี่น้อง มื้อนี้ให้ลุ้นไปพร้อมๆ กันเลยค่ะมื้อนี้ นี่ถ่ายให้เห็นตอนจุด และเริ่มจุดเลยค่ะ อันที่จุดงวดวันที่ 16 ธันวาคมก็ยังอยู่อยู่เด้อค่ะ พี่น้อง อาจจะมาออกงวดนี้ก็บ่ฮู้จักเด้อค่ะ มาลุ้นนำกันค่ะ ตัวที่สองกำลังมาแล้วค่ะพี่น้อง ตัวที่แรกออกมาเป็น 4 แท้ๆ เนาะพี่น้องว่าบ่ พี่น้องว่าเป็น 4 บ่ สิให้เจ้าถืออยู่ เพราะว่าข้อยสิได้เขียนนะ จังหวะ
4 4 4 0
โอ้ย ออกมาให้เข้ากันกับปู่ขาวเด้อปู่เอ้ย ให้เข้ากันกับปู่ขาวเด้อ อ่ะ จับกันนะ เอา จับไว้ บ่ให้งอกแงก ไปขยายอยู่ บ่ได้ขยายไว้แล้ว บ่ได้เอาไปใกล้ปานใดก็ได้
42
เป็นอิหยัง ลุ้นกันพี่น้อง ตัวที่สองออกมาแล้ว ตัวแรกเป็น 4 พี่น้องว่าเป็น 4 บ่ ผู้ใดเห็นตัวใดก็จั่งมิ่นบอกแหน่เด้อค่ะ เอาโชคเอาชัยใส่ปีใหม่เด้อปู่ ให้เอฟซีทางช่อง เอ้า อย่างนั้นล่ะ ให้เอฟซีทางช่องโชคดีใส่ปีใหม่ ได้ปลดหนี้ ได้มีเงินกินปีใหม่เด้อ ให้เข้ากัน ให้ถืกกัน ให้ตรงกันกับเลขปู่ขาวจะไปจับมื้อนี้เด้อ ปู่เอ้ย มื้อนี้ล่ะ จะไปจับพร้อมกันเลย โอ้ย ออกมาแล้ว พี่น้องเอ้ย ออกมาแล้ว 4 กับ 2 4กับ2ตัว3กำลังออกมาพี่น้อง มาลุ้นกัน
เป็นศูนย์
อ๋อ มางามคักแท้ ออกมาตัวใหญ่คักเลย 2ไหม 2มางามคักแท้
เป็นศูนย์เนาะ
ตัวใหญ่คัก ป๊าดกันออกมาตัวนี้ติ คันเป็นศูนย์ติโอ้ยเลขรถเลยแล้วพี่น้องเอ้ย คันเป็นศูนย์นี่เลขรถเลย เลขรถของ แอดของพอยันเลยแล้ว คันออกมาเป็นศูนย์ สามตัวอยู่ท้ายรถเลยแล้ว บ่ต้องนั่นคักปานนั้น มัน
มันเป็นสองกัน
จังว่าเบิ่งมันจะเป็นอีหยัง ลุ้นนำกันพี่น้อง เป็นหยังพี่น้องว่า เอ้าบาดนี้
มันเขียนมา สอง
โอ้เป็นสองอีกติพี่น้องเอ้ย
เลขเบิ้ล
เลขพ.ศ.นำ24ส่วนมากจะออกขึ้นข้างบน
224
จับจังซี่จับทางใต้จังซี่ มันยังบ่สั่น ไปซื่อๆตรงๆแบบนี้ ให้แอดไม่จับพี่น้องให้แอดไม่มิ่น พอยันเป็นผู้ถือกล่อง โอ้เป็นตัวใหญ่เนาะค่ะสามตัวที่สามกำลังมาแล้ว
สอง
กำลังพ่นมาแล้วค่ะ
เป็นสองเนาะ
โอ้ย คืองอกแงกงอกแงกอยู่แท้เนาะคือบ่นิ่งแถมือกระดาษมือคือสั่นแท้
มือสั่นมือสั่น หนาว
โอ้ย
สองเนาะ
เห็นบ่
สอง
พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เป็นหยังค่ะพี่น้องตัวที่สาม ป๊าดโธ่
224
อ๋อพี่น้องเห็นเป็นสองแม่นบ่ อ๋อ ป๊าดโธ่ เลขตองพี่น้องเอ้ยอุ๊ย คือฟ้าวไปแท้ 2 2 422 พี่น้องเอ้ย บาดนี้ออกมาแล้ว ซื้อง่ายค่ะ 42 22 แค่นั้นค่ะพี่น้อง เอาบาดนี้ เบิ่งค่ะ 422 หรือว่าโตเก่าจะมา 698 หรือว่า 690 เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่ง อย่าลืมค่ะ อ่ะ นี่คือเลขธูปพ่อยันในงวดประจำวันที่ 2 มกราคม 68 เด้อค่ะพี่น้อง ก็ได้ออกมาสามโตแล้วนะคะ สามโตแล้วก็เขียนใส่ให้ก็มี เป็นเลขท้ายรถของแอดอยู่เด้อค่ะ 24 เด้อค่ะพี่น้อง เลขท้ายรถของแอด 24 ของพ่อยันนะคะ มันสับกันซื่อๆ ค่ะ สรุปนะคะ นี่ค่ะ สรุปเลขพ่อยันจุดธูปในมื้อนี้นะคะ ก็จะเป็น 422 นะคะ 422 แยกๆ ก็แค่ 42 22 ซื้อกลับนำกับ 24 นะคะ พี่น้อง โชคโชคหมานหมานนำพ่อยันจุดธูปนะคะ งวดประจำวันที่ 2 มกราคม 67 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเท่านั้น โชคโชคหมานหมานนำกันค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ